Bass in your face.
อันนี้นะคะท่านผู้ชม พี่เขาก็จะมีเครื่องมาหา หาพวกเป็นโลหะเป็นอะไรใช่ไหมคะพี่ แล้วพี่เคยเจออะไรบ้างคะ มีเสียงแล้วนะคะท่านผู้ชม มีเสียงตืดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าพี่เขาเจออะไรกัน ใช้เท้าเหยียบอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม อ๋อรู้ผลเลยนะคะว่าเป็นเศษเศษเหล็ก แล้ววันนี้ได้อะไรบ้างหรือยังคะ ได้เหรียญ ขอดูได้ไหมคะ นี่นะคะท่านผู้ชม เป็นของที่พี่เขาได้นะคะเป็นการหาของในทะเลจริงๆเลยนะคะท่านผู้ชม เป็นเหรียญ แล้วก็เป็น ตะกั่วใช่ไหมพี่ อ๋อนี่นะคะ เคยเจอแบบสร้อยทองสร้อยทองไหมพี่
เออแต่นะไม่ค่อยเจอข้างนอกเขาไปตามหาให้เขา
อ๋อส่วนมากก็จะเป็นการตามหา ของมีค่าแพงๆนี้ให้นักท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
อ่าแล้วเขาก็ตามไป
นี่นะคะ นี่นะ ไม่มีอะไรพี่ก็บอกไม่มีอะไร เกลี้ยงเกาอาหารนี่ <laughs> พี่ก็บอกเกลี้ยงเกลี้ยงเกาจริงๆในหาดบ้านหนูสะอาดเอี่ยมไหมพี่ไม่มีไม่มีโลหงโลหะแล้วหลงเหลือ
ที่ไหน
<laughs> ตรงนี้แหละ <laughs> บ้านหนู ไม่มีอะไรพี่บอกไม่มีอะไร เรื่องของเรื่องคือทรัพย์สิน ทรัพย์สินมีมูลค่าไม่เอามาเล่นน้ำ <laughs> จำนำหมดที่ <laughs> เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดอ่ะ ไม่
ได้แหวน
ไม่มีจะหาย
เนี่ย
ไหนคะ ว้าวนี่นะคะ เป็นแหวนที่พี่เขาได้นะคะ ได้ได้ตะกี้เหรอคะพี่
ไม่ได้อยู่นี่
โอ้ได้อยู่นี่นะคะนี่เป็นแหวนนะคะเล่นน้ำไปเล่นน้ำมาแหวนหลุด แหมพี่เขาก็
อยู่ไหนอยู่นานนะอยู่เป็นปีแล้วมั้งแหวนตรงเนี้ย
ใช่ นี่นะคะ เป็นนักล่าสมบัติหาของทะเลของเรานะคะ นี่นักล่าสมบัติตัวจริง พี่เขาหยุดแล้วนะคะ
อะไรวะ
มาลุ้นกันค่ะ
ชมกันหน่อย
ขึ้นมาชมหน่อย สร้อยทองห้าบาท
อ่าบาทก็แจ่มเลย
น่ะเอาหนูไปเลี้ยงด้วยนะ
อ่า ไปเลี้ยงอย่างดีเลย เต็มที่เลยอะ หัวทิ่มเลย
<laughs> บอก ตีดตีดตีดมานี่ได้ทองห้าบาทบอกเอาประสุไปเลี้ยงไอ้หัวทิ่มเลยนะ <laughs> เอาให้กลับบ้านไม่รอดเลยว่าไง เอาความลึกนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะพี่
ของก็ร้อง
อ๋อถ้าเจอของก็จะร้องนะคะ ตามต่อนะคะ ขนาดป้าสุยืนอยู่ตรงนี้ยังได้ยินเสียงติ๊ดติ๊ด
อ้าว เศษเหล็ก
อ๋อเศษเหล็กแค่นี้พี่เขาก็ได้ยินนะคะเนี่ย นี่นะคะนี่แค่เศษเหล็ก จับโลหะ พี่เขาก็ใส่หูฟังอย่างดีเลยนะคะท่านผู้ชม
เอ๊ะทำอะไรอยู่บ้าน ฮะฮะ
นี่นะคะอาชีพหนู
เหรอ
จับคนถ่ายหนังให้หมด <laughs> อาชีพหนูก็เป็นคน ถ่ายทอดวิถีชีวิต ของคนในชุมชนวิถีพื้นบ้าน หาอยู่หากินของชาวบ้านนะคะ หาของทะเลหาสัตว์ทะเลหาปลาทะเลนี่คืออาชีพของป้าสุนะคะ นี่นะคะ
บ้าน แขนเนี่ย
ป้าสุจะมาสัมภาษณ์พี่เขาแต่ตอนนี้พี่เขากำลังสัมภาษณ์ป้าสุอยู่นะคะ <laughs> อยู่ประแสนี่ครับพี่ <laughs> ตกลงเราสัมภาษณ์ใครใครสัมภาษณ์ใครเนี่ย
อย่ารักสิ
เกียงเกาอาหารนี่ พี่ก็บอกเกลี้ยงเกลี้ยงเก่าจริงๆในหาดบ้านหนูสะอาดเอี่ยมไหมพี่ไม่มีไม่มีโลหงโลหะแล้วหลงเหลือ เดี๋ยวป้าสุให้ดูบรรยากาศนะคะวันนี้ฟ้าสวยมาก ทะเลก็สวย นู่นนะคะฝั่งนู้นจะเป็นบ้านป้าสุนะคะท่านผู้ชม ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะตามนะ เขาไปฝั่งนู้นแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่นี่นี่ แต่ป้าสุข้ามไปไม่ได้นะป้าสุต้องขับรถมอไซค์อ้อมไปฝั่งทางนู้น ขึ้นสะพานกันค่ะไปเดี๋ยวไม่ทันนะเขา แล้วนี่นะคะท่านผู้ชมป้าสุมาก็ไม่เจอนะเขาแล้วนะสงสัยจะกลับบ้านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าสุส่องก่อน โอ้ย <laughs> กิ่งสนทิ่มตา เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมบ๊ายบาย